การ
ว่ามาครับ
ไม่นำอาหารเข้าไปกินในพื้นที่เรียนแล้วก็พื้นที่ในห้องนอนครับผม
โอเค เอางี้นะ
พื้นที่สาม
โอเคการกินอาหาร ห้องนอนในขอห้ามให้มีแค่น้ำเปล่าถ้าเป็นไปได้แค่นั้นพอเผื่อวันนี้นอนดึกไม่เผลอนอนแล้วไอ แล้วไฟมันปิดมืดถูกไหมฮะแล้วเรากำลังสลึมสลือไอจะไปหาน้ำกินลงจากเตียงชั้นสองมาตกขาหักอีก นั้นถ้าเกิดจะมีก็ขอเป็นน้ำโอเคแต่ไม่ใช่แบบก่อนนอนเตรียมแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่ากะว่า อาจจะฝันวิ่งเหนื่อยแล้วอยากจะกินพิซซ่าไม่ต้องนะไม่ต้องเบอร์นั้นแต่ถ้าเกิดว่ากินอาหารในห้องเรียนเนี่ยโดยมากพี่อนุญาตนะครับ คือตัวพี่เองอนุญาตดังนั้นในการกินอาหารในห้องเรียนให้ขออาจารย์ประจำรายวิชาเป็นสำคัญ โอเค เข้าใจเนาะขออนุญาตเขาเองจนขออนุญาตจนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่เขาอนุญาตแล้วก็ไม่ต้องขอทุกครั้งก็ได้แต่ต้องคุยกับอาจารย์เองแต่เป็นของพี่สายเนี่ยได้หมดครับเพราะว่าพี่มองว่าไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ต่อการเรียนโอเคนะ
อาจารย์คะไม่รู้ของใครครับตั้งอยู่
อ๋อปัญหาเกิดขึ้นคือตอนนี้ที่แท่นวางตัวกล้องวิดีโอนะครับเรามีชามมาม่าอยู่ชามหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นการไหว้เจ้านะฮะ แบบนี้โอเคงั้นกินได้แต่เก็บให้เรียบร้อยก็คือใช้กฎของพี่ไมค์เมื่อกี้พี่ไมค์บอกว่าต้องล้างเก็บให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะ